สุดยอดครับ หมายของเราครับถึงแล้ว เดี๋ยวจัดการเดี๋ยวเล่นแคโรก่อนช่วงน้ำลง วันนี้มากับพี่ปอ สุดยอดครับ สองหนุ่มวันนี้แล้วก็เดี๋ยวรอน้องพีทตามมานะค่ำๆหน่อย โอเค น้ำกำลังสวยครับ เดี๋ยวเราไปล่าสัตว์ประหลาดกันดีกว่าไปมาครับแคโรไลน่าริกครับโอ้ยโดนเลยครับโอ้ยโอ้โห แม่ น่าจะปลากล้วยละมั้ง ถ้าดึงจังหวะแรก หนักแบบนี้ครับอาจจะเป็นปลากล้วย โอ้ย มีสู้ครับมีสู้ครับ นั่นแน่ ตัวแรกครับ ได้ไปแล้วปลาทอด โอ้ไซส์ดีครับ ไซส์ดีไซส์ดีครับ เอาเลยนะ ลงมาแล้วเอาเลย ไปครับไปกันต่อ อีโวหักไปแล้วครับ ยังไม่ได้ซ่อมเลย หมายนี้เลาะข้างหินนะหมายนี้เลาะสวยอยู่ วันนี้มา Nucari Basstech ครับคันแล้วก็ลอกก็เป็น Okuma Epixor ครับเบอร์พัน โอ้โอ้ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ โอ้กินดีครับ ตัวดีครับไซส์ดีด้วย มาแล้ว ลอกอาจจะไม่ดังนะครับ โอ้โอ้ตุ๊บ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  โอ้ โอ้โหไซส์ใหญ่ตัวด้วย โอ้เขียวปัดมาเลยครับทุกคน อืม โอ้ อันนี้นกขุนทองเขียวพระอินทร์ นกขุนทองเขียวพระอินทร์ครับทุกคน ไม่ใช่นกแก้วนะครับ เนี่ยนกขุนทอง ปากมันจะเป็นฟันซี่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 แต่ถ้าเป็นนกแก้วฟันมันจะเป็นเหมือนจอบ นะฮะฟันคล้ายๆฟันคน ปล่อยครับ ไปกันต่อครับ ไม่ได้เล่นคันนี้นานเนี่ย คันค่อนข้าง อ่อนเลย มาครับกัดแล้วครับ น้ำค่อนข้างลึกเลยครับ โอ้ยดึงแล้วดึงแล้วดูคันครับดูคัน กลัวญี่ปุ่นอีกแล้วครับ กลัวญี่ปุ่นครับไม่ได้เจอกันนานแล้ว คิดถึงแล้วหมายฝั่งนี้
ลักษณะหมายที่ผมอยู่ เป็นทางทิศตะวันตกของจังหวัดภูเก็ตครับ เป็นมุมที่พระอาทิตย์ตกน้ำมุมนี้นะครับตลอดแนวฝั่งจะเป็นหินค่อนข้างสูงชันแบบนี้ครับ และแน่นอนครับ ปลาใหญ่ก็มักจะมีแล้วก็เลาะตามหินนี้มาเรื่อยๆครับ หลายๆคลิปที่ผมเคยทำก่อนหน้านี้หลายๆท่านเคยเห็นแล้วว่าผมมักจะตก กระมงขี้ฟ้าได้บริเวณฝั่งตะวันตกของจังหวัดภูเก็ตนี่แหละครับ
ดึงแรงครับตัวนี้ ปลาอะไร น่าจะเป็นกากล้วย ดึงทีสองทีทีสองที อืม
ขึ้นไปจางแห่
เฮ้ย
เดี๋ยวคือแห่
อ่า
ถึงแห่แล้วไอ้พันห้าสิบแล้วรู้
ไปยอกี่ซอกันนะ
ซึ่งสีเหรอวะ ปั่นห้าสุดหนึ่งทางในสุดตีตอนนี้บ่ายบายกันเด็กๆเออ
ใช่ใช่ใช่ครับ ได้บายบายเลยนะ
จางซึ่งไล่มันดีตีแถวตาลิ้นแถวตาน้อง
ใช่ครับ
ได้ ตีทักตังสิบตัว
อืม ไปครับ เรียบร้อยหกตัว
รายละเอียดของหนู Yamashita หรือว่าหนูที่ผมกำลังตีอยู่นี่นะครับ รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวอีกไม่นานจะเห็นคลิปที่ผมทำมาแยกเกี่ยวกับการตีหนูนะครับ อีกไม่นานเกินรอครับดังนั้นเดี๋ยววันนี้ดู การตีไปก่อนแล้วกันนะครับ สนุกเช่นเดียวกันครับ
โอ้ยมีไซส์ครับ มีไซส์มีไซส์ มีไซส์ไหม มีไซส์มีไซส์ตัวนี้ เสียดเสียดเสียด
เหรอ
เอาเลยเอาเลยพี่มา โอ้ย มาแล้วครับ โอ้โห ใส่ได้ หมายแรกเลย หนู Yamashita ครับ หลายตีหลายกัดตุ้ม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 เยอะเลยเนี่ย สวยงาม นี่ฮะ นี่ใส่ดีครับ สักสามสี่ขีดได้ สวยงาม ครับ อ๋อ นี่ครับ นี่หนูครับ หนู Yamashita นี่ครับ ไปครับไปดูกัน สิบสามพุ่งให้มั้ง เป็นโยกันเราเป็นโยกัน
เช้าเช้าแดดอ่อนๆนั่นนะ
ใช่มาด้วยเลย
มาด้วย
ถ้าอย่างนั้นแดดด้วยเลยครับ
อืม
อยู่แล้ว อยู่แล้วพี่ มาแล้วครับ นี่ครับทุกคน
ต้องไล่ต่อยกลางโดต้องเหลียวเอาแล้ว
<laughs> นี่ครับ สวยงาม ตีหนูครับ อ๋ออ๋อ นี่ครับ หนูครับ ตาเบ็ดครับ นี่ ยะ เอาละครับช่วงแรก น้ำตอนนี้ขึ้นแล้ว มืดแล้วครับ จบการตีหนู ของเย็นวันนี้ครับ ได้เสียดมาสองตัว นี่ฮะ จุ๊บ คันแคสนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไว้น้ำเช้าอีกทีหนึ่งไปครับปุ๊บ จบน้ำตอนเย็น ตอนน้ำเมนะ ลองเลือปลาตรงนี้ก่อน นี่ครับเสียสองตัว ใจดี
ว้าว
ประมาณนี้
ไม่อ่ะก็ปอนที่มันใหญ่กว่าอะไรยังนะ
พอมาแล้ว
อ๋อ
สองตัว ชุบ ผ่านครับไป